100 โครนาก็ประมาณสัก เท่าไหร่ดีอะ ไม่รู้อะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็คือโบสถ์ฮอลกริมนะครับเป็นโบสถ์ประจำเมืองของกรุง Reykjavík นะครับเป็นโบสถ์ที่มีความสูงเป็นอันดับ 4 ของประเทศ iceland เลยนะฮะลักษณะสร้างเนี่ยไม่เหมือนโบสถ์ที่ใดในโลกเลยนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของกรุง Reykjavík ด้วยนะครับ ผมจะพาเข้าไปชมด้านในโบสถ์กันครับว่าสวยงามไม่แพ้กับข้างนอก แล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้หนาวมากเลย-5 องศานะเราต้องเข้าไปหลบกันข้างในบ้างแล้วล่ะ หูจะชาแล้วฮะ ครับก็หลังจากที่เมื่อกี้เราอยู่ข้างนอกนะฮะเข้ามา อบอุ่นมากนะฮะนี่จุดแรกเลย จุดเทียนนะฮะ ระลึกถึง ญาติผู้ล่วงลับนะฮะ ค่าเทียนก็แค่100 โครนาเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะ ก็เหมือนกับทุกๆเมืองในยุโรปนะครับมีโบสถ์อยู่ตรงไหนนะครับก็มีความเจริญอยู่ที่นั่นนะครับหันหลังให้โบสถ์นะครับเดินตรงลงไปเจอถนนช้อปปิ้งใหญ่เลยครับ ตามมาดูกันว่าที่นี่มีอะไรขายกันบ้าง นะครับมองลงไปถนนทั้งเส้นเลยนะชนทะเลเลยเป็นถนน shopping street ของกรุง Reykjavík ง่ายๆเลยฮะมองโบสถ์ไปนะครับเดินถนนตรงลงไปก็ถึงหมดนะครับ ทางนี้ผมพามาผิดฮะเดี๋ยวเราไปลงอีกทางนะครับ ก็เดินกันมาสักพักนะฮะรู้สึกว่าถนนช้อปปิ้งที่นี่มันทำไมมันดูเงียบเหงาไง ไม่เห็นเหมือนเมืองใหญ่ๆที่ผมพาไปหลายๆที่เลยนะครับ ที่นี่เหมือนเขาอยู่กันแบบ บ้านๆนะฮะ อนุรักษ์แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรให้มัน หรูหราฟู่ฟ้าเท่าไหร่ ครับก็จากที่เราเดินกันมาสักพักนะฮะ ก็เห็นถนนช้อปปิ้งแล้วนะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลย มีร้านอาหารไทยด้วยนะโอ้โหนี่คนไทยมานะฮะชื่อครัวไทยเอ็กเพรสเลย นี่เป็นอาหารไทย ขาย อะไรนั่นนะผัดไทยด้วยมีขายผัดไทยโอ้โหนี่เข้าไปดูกันนิดหนึ่งดีกว่า
สวัสดีค่ะ
อ๋อเป็นคนไทยเหรอครับ
คนไทยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ มีมัสมั่นไก่ พะแนงไก่ แล้วก็ ไก่เม็ดมะม่วงถ้าฝรั่งเราชอบผัดไทย
นี่ฮะร้านแขกฟรีนะฮะขาย ถ้วยชามนี่ ดูนะเหมือนคนที่นี่เขาไม่ได้แบบวัตถุนิยมอะไรมากนะ ไม่ค่อยมีแบรนด์อะไรที่มันแบบหรูหราเท่าไหร่เลยเขาใช้ของท้องถิ่นกัน ที่ประเทศนี้หาพวก high brand ยากนะครับ พวกหลุยส์ปราด้าแฮร์เมสเนี่ยนะฮะ ถ้าท่านใดมา iceland อย่าคาดหวังนะครับ ว่าจะได้ของติดไม้ติดมือกลับไป แต่ถ้าท่านที่ชอบถ่ายรูปวิวธรรมชาติไม่พลาดแน่นอน